สวัสดีครับผม meengamer นะครับและวันนี้ผมจะมาสอนหาชุด snowman ใส่กันนะครับผมก็คลิปที่แล้วผมสอนหาชุดเยติเนาะ คลิปนี้ผมจะสอนหาชุด snowman นะครับผมอันที่จริงมันมี3ชุดนะไอชุดที่ทุกคนเห็นในคลิปก็จะเป็นชุดซันต้านะครับผม ก็อันนั้นผมฟลุกเจอเองนะครับผมเลยได้มันมานะครับก็ โชคดีไปนะครับแต่คลิปนี้ผมจะสอนหาชุด snowman นะครับก็วิธีการหาก็ง่ายๆนะครับผมเพียงแค่ทุกคนหา snowman ตามจุดต่างๆใน map นะครับผมซึ่งผมจะขึ้นรูปจุดไว้เนาะว่ามันอยู่ไหนบ้างของแต่ละจุดตามแผนที่ตามพวกเมืองนอกเมืองต่างๆนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผม วิธีการก็ง่ายๆนะครับเพียงแค่ขับชน snowman เฉยๆนะครับผมก็จะนับเป็น1แล้วนะมันจะมีทั้งหมด25ตัวนะครับแล้วชน1ตัวก็จะได้เงิน 5,000 บาทนะครับซึ่งผมไปคูณมาละทุกคนก็จะได้ 5,000 คูณ 25 ก็จะได้ 125,000 เนี่ยครับผม ก็ในคลิปนี้ผมจะเก็บไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบเลยนะครับเดี๋ยวผมจะตัดมาให้ทุกคนดูแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ถ้าเกิดทุกคนหาไม่เจอจริงๆนะก็ฟังเสียงเอาก็ได้นะครับเสียงมันจะประมาณนี้เลยนะ เสียงก็จะประมาณนี้เนี่ยครับผมเป็นเสียงแบบว่าให้เราหาได้แม่นยำขึ้นนะ ก็ถือว่าดีเลยนี่ครับผมก็ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายถ้าเกิดไม่มีรถบินนะ โอเคก็เดี๋ยวตัดไปตอนหาครบ25อันแล้วกันนะครับผมโอเค โอ้อันสุดท้ายแล้วเว้ย แจม ก็เมื่อพอเก็บครบ25อันแล้วนะครับเราก็จะได้เงิน 125,000 กับชุด outfit ของ Snowman นี่ครับผม ก็เป็นแบบชุดสำเร็จรูปอีกแล้วนี่ครับไม่ใช่ชุดแยกเสื้อกางเกงเนี่ยครับผมก็เดี๋ยวไปรีวิวชุดกันเลย ก็วิธีหาชุดนะครับกดเข้าไปที่ outfit แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่า outfit festive นี่ครับผมนี่ก็จะเจอแล้วนะครับชุด Snowman นี่ครับผม ก็เท่เลยนะ รู้สึกว่าจะเท่กว่าไอ้ชุดเยติกว่าตั้งเยอะเลยนะครับหน้าตาน่ารักดีนะ <laughs> นี่ ก็อันที่จริงยังมีอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นชุดของซันต้านะครับซึ่งผมฟุกจริงๆนะก็ ฟุกที่เจอมันพอดีอะนะ แล้ววิธีการทำก็ง่ายๆนะเพียงแค่ฆ่ามันเฉยๆนะคงไม่ต้องทำคลิปสอนหรอกเนาะก็ขอบอกในคลิปนี้เลยนะครับวิธีการเอาชุดซันต้าก็แค่ สุ่มๆอ่ะผมก็ไม่รู้นะว่ามันออกมาช่วงไหนนะแต่ผมเจอตอนกลางคืนเนี่ยผมก็ มันออกมามันมาต่อยผมทีนึงแล้วผมหมั่นไส้มาก ผมมันเห็นเป็นจุดแดงพอดีไงผมรู้แน่ๆว่าต้องฆ่ามันผมเลยเอารถถังยิงมาเลยนะครับผมก็ปลดล็อกชุดกับเงินกี่บาทไม่รู้น่าจะ 20,000 มั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ ง่ายๆนะครับชุดซานต้าก็ ขับไปเรื่อยๆตามเมืองอะไรนะมันก็เกิดเองเนี่ยครับผมส่วนชุด snowman ก็ตามที่เห็นเลยนะครับทำง่ายๆเหมือนกันนะครับถ้าเกิดใครไม่มีรถบินก็จะใช้เวลานานหน่อยนะแต่ถ้าใครที่มีรถบินก็แป๊บเดียวนี่ครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้แหละเนี่ยครับผมไปละ